ครับ อันนี้ นะครับมาดู งานเฟอร์นิเจอร์นะครับ built-in นะครับ เห็นไหมครับ นะตรงบริเวณที่เราจะเห็นว่าตรงนี้เป็นผนังโค้งเนาะตรงบริเวณที่เราเห็นว่าเป็นแนวตรงเนี่ยเราก็จะใช้เป็น MDF ปกติ นะครับแต่ถ้าเป็นส่วนที่มัน เป็นส่วนโค้งเนี่ยนะครับเราก็จะลดนะครับความหนานะครับจาก MDF ที่มีความหนาเนี่ยดัดโค้งมันจะยากนะครับ ใช่ไหมครับเราก็จะใช้เป็นไม้อัดเนี่ยที่บางลงแต่ทำไปซอยโค้งเนาะไปซอยโค้งแล้วก็ทำ ไม้อัดเนี่ยหนาอาจจะความหนาลดลงเหลือสักประมาณ 4-6 มิลนะครับแล้วก็ ปรับโค้งไปตามแนว โครงที่เราตั้งนะครับ เราก็จะได้งานแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นสังเกตว่าทำไมมันถึงมีไม้2ชนิดนะครับ นะไม่มีวัตถุประสงค์อยู่นะครับส่วนโค้งเนี่ยมักจะนิยมใช้เป็น ไม้อัดบางๆนะครับเพื่อที่จะได้โค้งได้เข้ารูปได้ง่ายนะครับ นะมันเป็นผนังลามิเนตนะครับ โอเค นะครับอย่างส่วนล่างเนี่ยเป็นตู้นะครับตู้นี้มันเป็นถ้ามันเป็นตู้น้ำนะครับถ้าเป็นตู้น้ำ เราก็จะใช้เป็นMDF สีเขียวนะครับหรือว่าเราเรียกว่า HMR นะครับ ให้ดูนะครับเห็นไหมครับอย่างช่องเจาะถังขยะนะครับเราก็จะเห็นว่า เห็นไหมครับเป็นไส้สีเขียวเนาะ เพื่อกันความชื้นนะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาสแตนเลสมาครอบอีกทีนึงเป็นกรวยสำหรับทิ้งขยะ นะครับอันนี้เป็น top หินเทียมนะครับ top หินเทียมเนี่ย จำไว้เลยนะครับ top หินเทียมเนี่ยไม่สามารถ อยู่ได้ด้วยตัวมันเองนะครับเป็นโครงสร้างไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย สังเกตว่ามันจะต้องอยู่บน backing ของไม้อะไรสักอย่างหนึ่งจะเป็นไม้อาจจะเป็น MDF ก็ได้นะครับ อย่างเนี้ย12 มิลบวกอีก19 มิลนะครับ ก็จะได้ความหนาตรงนี้ถ้าดูที่หน้า top นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะแล้วก็มีอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะครับต่างๆนะครับพวกเวนบานพับนะครับ แล้วก็มี อุปกรณ์ล็อกนะครับแบบนี้แบบพับได้นะครับ จะได้ไม่หักนะครับบางทีตั้งไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับ คนเดินชนก็หักนะครับอันนี้เราก็พับเก็บได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เขาเรียกว่ากดกระเด้งนะครับ กดกระเด้งนะครับแบบนี้นะครับปิดไปนะครับ ปิดแบบนี้ปุ๊บอย่าให้เด้งก็กดปุ๊บก็เด้งออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้เราใช้อุปกรณ์บานพับที่เรียกว่า soft close นะครับ สามารถแบบปิดแบบลืมตัวนะครับแบบลืมตัวแบบปิดไปปุ๊บ มันจะค่อยๆหน่วงกลับเข้าไปเองนะครับ แต่อันนี้มันดีมันติดอันนี้นะครับเดี๋ยวปิดนี้ให้ดู ปิดปุ๊บแล้วก็อันนี้เกิดเรา ปุ๊บเห็นไหมครับมันจะค่อยๆปิดเรียบร้อยนะครับถ้าเวลาเราไม่ใช้แบบนี้นะครับเวลาปิดแรงๆมันจะดังตึ้งก็จะแบบ ลูกค้าแบบอาจจะตกใจได้นะครับ นะ แบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับต้องมีกรอนนะฮะ ถ้าไม่มีกรอนบางทีมันล็อกไม่ได้นะครับ ช่วยในการล็อกนะฮะ ตัวนี้นะครับล็อก แล้วก็กรมันก็จะดันอยู่ ไม่งั้นเราต้องใส่ อุปกรณ์ล็อกสองฝั่งก็จะลำบากนะใช่ไหม เนี่ยก็จะเปิดไม่ได้แต่อันนี้เราลืมล็อกใช่ไหมสมมุติว่าเราล็อกปุ๊บเนี่ยบางทีลืมนะครับเราไม่รู้ต้องใส่กลอนเนาะ ล็อกไว้แบบนี้นะทีนี้ปุ๊บ ปิด เดี๋ยวนะปุ๊บ อ๋อผมลืมโทษทีผมลืมปิด โอเค แล้วเราก็ล็อก ได้ละนะอยู่ทั้งคู่นะครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็คือมาตรฐานของพวก ตู้ทั่วไป นะครับ โอเคครับอันนี้นะครับ